พาคุณผู้ชมไปดูที่ชลบุรีนะฮะศรีราชาเขาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่ฝนถล่มลงมาไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะอยู่ๆถนนนี่สูบลงไปเลย
อุ๊ย
ยุบลงไปต่อหน้าต่อตา
โอ้
เนี่ยฮะ ดูนี่คือช่วงเวลาไม่กี่ทุ่มเท่านั้นเองฝนตกหนักแล้วอยู่ๆน้ำมันท่วมขังนี่เห็นไหมฮะรถวิ่งผ่านมาแต่เลนขวาสุด ยุบลงไปทีละนิดทีละนิดป้ายซอยเนี่ยทรุดฮวบลงไปเลยเหล็กกั้นก็ร่วงหล่นลงไปใต้พื้นดินตรงนี้คือซอยวังหินตำบลศรีราชา ดูภาพทางขวามือนะฮะทางซ้ายเนี่ยมันอาจจะมืดแล้วมีฝนแต่ทางขวาเนี่ยพอฝนเริ่มซาทีมข่าวอมรินทร์ทีวีลงไปโอ้โหขยายใหญ่ได้เลยคุณผู้ชมบ้านพังไปสองหลังคือน้ำเซาะใต้ดินจนเป็นโพรงลึก2
โอ้โฮ
เมตรกว้างเกือบ10 เมตร ลองดูสภาพนะฮะความเสียหายของบ้านและตอนนี้เขาต้องกั้นเอาไว้เลย1เลนกลัวว่ามันจะทรุดเพิ่ม
อืม
ลองฟังคุณทิพย์มณีรัตน์เป็นเจ้าของบ้านบอกโอ้โห
อื้อฮือ
ยังงงอยู่เลยแล้วหลังจากนี้ถามว่าใครจะเข้ามาชดเชยเยียวยาหรือรับผิดชอบกับบ้านทั้งหลังที่มันทรุดลงไปแบบนี้
ตอนประมาณ4 ทุ่ม หลานก็ไปทำงานกลับมา ค่ะหลานไปทำงานกลับมาแล้วเขาบอกว่าอุ้ย หลังคายุบ
อืม
แล้วสักพักหนึ่ง ไอ้พื้นเนี่ย ทุบลงไปเลย
หุบลงไปเลยฮะ
ทุบลงไปเลยแล้วฝนมันตกหนัก
อืม
พักหนึ่งน้ำประปาก็แตก
แล้วตอนนี้ลูกหลานนี่ต้องย้ายไปนอนห้องเช่าเช่าเป็นรายวันไปก่อนอยู่ไม่ไหวกลัวมันพังเพิ่ม
อืม ค่ะ
ดูนะฮะคุณผู้ชมนี่คือตำบลศรีราชาส่วนตำบลสุรศักดิ์ในซอยมิตรภาพ5ซึ่งอยู่ในอำเภอศรีราชาเหมือนกัน
อื้อฮือ
ยวบเหมือนกันนี่ฮะบริเวณถนนบ้านเนี่ยทรุดลงไปเลยมีรอยร้าวแล้วกำแพงเนี่ยพังทั้งแถบซึ่งคุณวรรณาเขาบอกว่าร้องเรียนไปแล้วแต่ทุกอย่างเงียบ ล่าสุดทางเทศบาลบอกว่ารับปากจะเข้ามาตรวจสอบแล้วก็จะดำเนินการแก้ไขให้เร็วที่สุดนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มากลางค่ำกลางคืนนี่ล่วงเลยนะโอ้โห2
ใช่
จุด
ปรากฏเมื่อวานเนี่ยฝนกระหน่ำจริงๆค่ะเมื่อวานชลบุรีพัทยาตั้งแต่ 5:30 นน้ำเนี่ยท่วมสูงเพราะฝนตกหนัก3ชั่วโมงพี่โจ๊กต่อเนื่องดูรถสิแทบจะเรียกว่าจมไปเลยที่ถนนพัทยาใช่พัทยาสาย3บริเวณแยกพเนียดช้างคุณผู้ชมดู
นี่เมืองทะเลนะเนี่ย
น้ำขึ้นสูงมากคนก็เลยพูดกันถึงว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับพายุที่มีชื่อว่ายางิหรือเปล่ารองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตท่านทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรียกสั้นๆว่า IPCC ก็แล้วกันท่านบอกแบบนี้เหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันมีโอกาสเป็นไปได้หมด แม้ไม่มีอิทธิพลของพายุยางิเรื่องฝนก็ยังน่าเป็นห่วงยกตัวอย่างพัทยาสิเห็นไหมฝนตกหนักน้ำท่วมรอการระบายนักข่าวเลยถามต่อว่าท่านคะนี่ขนาดมันยังไม่เข้านะถ้ามันพาดผ่านหรือมันไม่ลดเป็น depression มันถล่มฟิลิปปินส์อย่างหนักไปเมื่อ2 วันที่แล้ว
ครับ
คนตายเนี่ยประมาณ10 กว่าศพ
อืม
ถ้ามันเข้าไทยจะเกิดอะไรขึ้นหมายถึงผ่านนะท่านบอกว่าระวังฝนถล่มไทยเชียงรายน่านพะเยาเสี่ยงจะน้ำท่วมซ้ำฝั่งขวามือที่คุณผู้ชมเห็นก็คือฟิลิปปินส์นะคะ
อืม
และเขาได้รับผลกระทบอย่างหนักเสียชีวิตไปแล้ว3 ศพปรากฏว่า บ้านเราเองค่ะถามว่ามันจะกระทบยังไงบ้างเส้นทางต่อจากนี้คุณผู้ชมเป็นเส้นทางจำลองพายุยางิซึ่งมันก่อตัวคุณผู้ชมสังเกตสีนะ1 กันยายนเกิดละ
ครับ
2 กันยายนมันไปที่มะนิลา3-4 คือช่วงนี้สีมันออกส้มๆเห็นไหม
อ๋อเลื่อนขึ้นมา
และ5-6 ค่ะมันเป็นการคาดการณ์บอกคุณผู้ชมแบบนี้มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ได้มันอาจจะกลายเป็น depression ไม่ส่งผลกระทบแต่ส้มแดงคือการเตือน
ครับ
ว่าฝนอาจจะตกหนักและส่งผลกระทบตอนไหน
อืม
ด้านบนของประเทศไทยเชียงรายน่านพะเยาเสี่ยงน้ำจะท่วม 10-11 กันยายนเห็นใช่ไหมคะ
อืม
เบื้องต้นนะคาดการเปลี่ยนได้ก็ดีแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เตรียมรับมือ
ครับ
ในจังหวัดที่บอกเอาไว้แบบนั้นส่งผลอะไรต่อมาเรื่องของปริมาณฝน
อืม
น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็ส่งผลกระทบเช่นกันต่อเนื่องกันไปเลยเพราะฝนมันตกหนักไปดูปริมาณน้ำค่ะที่เกี่ยวข้องกันตอนนี้อย่างอยุธยาเองเนี่ยดูพี่โจ๊กดูอยุธยา
โอ้โฮ
ขึ้นสูงนะ
อ๋อแล้วเขาบอกว่าอยุธยาเนี่ยกรุงเก่าใช่ไหมฮะตอนนี้วัดหรือโบราณสถานที่อยู่ริมแม่น้ำโอ้โหต้องเอา barrier เอาพนังที่เป็นคันกั้นน้ำเนี่ย ยกขึ้นสูงหมดเลย จุดเริ่มต้นอันนี้ ตรงบริเวณ
โอ้
วัดชัยวัฒนาราม โบราณสถานสำคัญนี่คือยกแผงขึ้นมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับคือเป็นการยกพนังกั้นน้ำขึ้นมายาวในประมาณ200 เมตรเอาผ้ายางมาปิดคลุมเพื่อป้องกันระดับน้ำที่มันอาจจะสูงขึ้นมากกว่านี้แต่ยังเหลือพื้นที่ให้น้ำมาได้อีกประมาณ2 เมตรอีกจุดหนึ่งคือวัดกษัตรา ตรงนั้นก็หนักเหมือนกันแล้วก็ยกคันกั้นน้ำชั่วคราวขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียมรับน้ำที่จะลงมาจากเขื่อนเจ้าพระยานะฮะ
ค่ะถามว่าเตรียมรับน้ำมีความกังวลใจแค่ไหนอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปเราติดตามสถานการณ์น้ำแบบเรียลไทม์มาโดยตลอดโดยเฉพาะจากเว็บไซต์ที่เขาตรวจสอบตลอด 24 ชั่วโมงภาพล่าสุดที่คุณผู้ชมจะเห็นค่ะใครติดตามอมรินทร์ทีวีจะทราบว่าจุดแดงอยู่ตรงไหนจุดนั้นคือจุดที่เราควรพึงระวังยกของขึ้นสู่ที่สูงได้ขึ้นไปเลยคุณผู้ชมเห็นการเคลื่อนตัวของจุดแดงมายังตรงนี้หรือยังคะนี่แหละค่ะคลอง
ครับ ครับ
โผงเพงนะคะและมาอยู่ตรงจุดแดงๆอีกจุดหนึ่งก็คือคลองบางบานส่วนต่อมาจากเขื่อนเจ้าพระยาเขาปล่อยน้ำลงมาแล้วนะแล้วหลังจากนั้นมันไปไหนล่ะอย่างที่บอกมันต้องมาอยู่แล้วในพื้นที่ทั้งอยุธยาที่รับน้ำ
ครับ
นนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพบริหารจัดการน้ำยังไงค่อยว่ากันแต่นนทบุรีเขาเตรียมพร้อมแล้ว เขาไม่รอแล้วชุมชนเขาเตรียมของเขาเองเพราะตอนนี้น้ำเจ้าพระยาก็หนุนน้ำทะเลก็หนุนสูงเหมือนกัน
โดยเฉพาะแถวท่าอิฐชุมชนตรงนั้นที่ปากเกร็ดเนี่ยนะฮะจะรู้ดีว่าจะเป็นพื้นที่แรกๆเลยถ้ามวลน้ำมาหรือมันเริ่มเพิ่มปริมาณสูงขึ้นตรงนี้จะท่วมก่อนไปดูนะฮะชุมชนมัสยิดท่าอิฐที่ปากเกร็ด น้ำทะลักเข้าท่วมชุมชนสองฝั่งแม่น้ำแล้วนะฮะบางหลังเนี่ยอย่างบ้านของยายเรียมเขาบอกน้ำท่วมเข้าบ้าน สูงเกือบระดับหัวเข่าบางจุดนี้เป็นโคลนแล้วดูนะฮะนี่คือยายเรียมบอกว่าต้องเตรียมข้าวของเนี่ยยกขึ้นที่สูง
ค่ะ
และต้องรับมือเอาไว้ให้พร้อมซึ่งทางคุณปรีดาเชื้อผู้ดีเป็นที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีและเป็นนายกอบต.ท่าอิฐสั่งเตรียมกระสอบทรายมา 5,000 กระสอบวางตลอดแนวริมตลิ่งสั่งกระสอบทรายสั่งทรายมาเพิ่มอีก500 คิว เข้ามาเติมโอ้โหแล้วดูวิธีของยายเรียมแกหนุนตู้เย็นขึ้นมา
โอ้โห
ดูนะนี่คือน้ำมันลดลงไปบางส่วนตามช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลงแต่เดี๋ยวคืนนี้ขึ้นมาอีกแล้วก็เห็นคราบน้ำที่ ตรงบริเวณขอบตู้เย็นเนี่ยจะเห็นเลยว่าขนาดยกตู้เย็นขึ้นมาสูงแล้วนะฮะคุณผู้ชมซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ น้ำเจ้าพระยาเนี่ยอาจจะต้องเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดโดยเฉพาะชุมชนสองฝั่งแม่น้ำ
ขึ้นไปเลย
เมื่อคืนน้ำท่วมขนาดไหนอะครับ
ก็น่ะที่ว่าปลาเรียมชิงไงที่ตู้เย็น
ตู้เย็นนั้น
ตู้เย็นน่ะปลาเรียมกะว่าปลาเรียมจะปล่อยแล้ว ปลาเรียมจะปล่อยเลยเพราะว่า ปลาเรียมไม่ไหวแล้วอ่ะท่วมมาน่ะประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
เป็นเดือนแล้วเหรอ
เดือนนึงแล้วแต่มันอยู่แค่ถนนแต่ปลาเรียมก็ทำใจนะ เพราะว่าปลาเรียมเจอทุกปีอยู่แล้วหนุ่มไปดูบนบ้านเถอะ เต็มไปหมด
ขนขึ้นไปแล้ว
เขาก็บอกมีหน่วยไหนมาช่วยปลาเรียมมั่ง ฉันบอกว่า
โอ้โหนี่เตรียมกระสอบทรายกันแล้วนี่โอ้โห
โอ้โห เขาบอกผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่คุณกัสมาท่าอิฐแกบอกเลย
ครับ
ไม่รอแล้วตอนนี้ขืนรอเนี่ยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเตรียมกระสอบทราย 50,000 กระสอบคุ้นๆคล้ายๆอยุธยาคล้ายๆสุโขทัยอ่ะผู้นำชุมชนกับผู้ว่าเตรียมก่อนเลย
ไม่ต้องรอแล้ว
ไม่ต้องรอแล้วเตรียมเท่าที่เรามีด้วยปีนี้น้ำมาเร็วกว่าปกติ ทุกปีมันจะมาตุลาไปปลายเดือน ตอนนี้น้ำเนี่ยเริ่มจะเข้าพื้นที่ เมื่อวานนี้ทุ่มหนึ่งเราก็ติดตาม แล้วเราก็ตามปภ.จังหวัดแบบใกล้ชิด เอาจริงๆ มันมีภาวะหลายอย่างที่เราต้องทำควบคู่กันไป แต่ตอนนี้เราไม่รอและเรากังวลไอ้มวลน้ำจากภาคเหนือเนี่ยแหละ อันนี้ถือว่าเป็นผู้นำชุมชนที่เก่งมาก
ครับเพราะว่าถ้ารอเดี๋ยวจะย้ายกันไม่ทันเหมือนอย่างที่จังหวัดชัยนาท รอน้ำมาปั๊บโอ้โห
ไหน
ฟาร์มนกกระจอกเทศย้ายกันไม่ทันเลยคุณผู้ชมลองดูนะแล้วมันตัวใหญ่ด้วยนี่
โอ้ ไหน
น้องจุ่มน้ำอยู่แบบนี้
ก็ต้องย้ายสิ
โอ้
น้องดีดดิ้นด้วยนะเอาจริงๆแล้วอะ
โห นี่
ไปดูตอนนี่เจ้าหน้าที่ เขาบอกว่ากว่าจะครบทุกตัวเจ้าหน้าที่ 4-5 คนบาดเจ็บกันเป็นแถวๆคือน้องไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เวลาน้องสะบัดขาแรงเขาเยอะ
โอ้ แล้วนี่แค่ตัวเดียวนะแล้วต้องย้ายทั้งหมด30ตัว ฟาร์มในอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทโอ้โหเล่นเอาเหงื่อตกเลยอ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมฮะ เขาบอกว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือ อะไรเตรียมได้เตรียมไว้ก่อนเพราะไม่อย่างนั้นถ้ารอน้ำมา
ใช่
<laughs> เดี๋ยวจะเจอแบบน้องนกกระจอกเทศ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย